C'est un sujet dont on m'a jamais parlé, dont j'ai jamais été approché durant les 4 années bientôt que je suis ici. Non, sur les frontières, c'est un sujet qui ne m'a pas été mentionné par le gouvernement depuis que je suis ici.
ទាក់ទងនឹងព្រំដែនផងដែរគឺជាប្រធានបទមួយដែលខ្ញុំមិនដែលបានឃើញថាតើរដ្ឋាភិបាលគាត់បានលើកឡើងជាមួយខ្ញុំអំពីព្រំដែននេះទេ។
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องปาหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับ วันนี้อาจจะมีลักษณะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้จริงๆผมทำคลิปหนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วแต่เผอิญว่า เนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลผมแปลออกมาแล้วมันค่อนข้างจะไม่ตรงนะครับพอไม่ตรงเสร็จแล้วผมก็ไปดูทางต้นทางปรากฏว่าที่ผมเอามาทำเป็นคลิปนั้นบางทีมันคนละเรื่องกัน นะครับก็เลย <coughs> ต้องออกมาทำคลิปใหม่แล้วเมื่อคืนมันดึกแล้วนะครับก็เลย มาทำมาตอนเช้าฉะนั้นคลิปนี้นี่นะครับหลายคนอาจจะมองว่าแปลกๆคล้ายๆเอ๊ะป๋าหนุ่ยคล้ายๆไอ้สมเด็จโตโยต้าเลยนะนั่งอยู่ในรถอะไรเงี้ย <laughs> ก็เอาละครับไม่คล้ายครับคนละประเภทกันนะผมเป็นมนุษย์นะแล้วก็เป็นคนไทยนะครับ เอาละฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของการที่เมื่อวานนี้นะครับ <coughs> ทูตฝรั่งเศสเนี่ยเขาได้ออกมา เชิงแนวแถลงข่าวเรื่อง ของเขมรนะครับ ผมดู ทางกายภาพของทูตแล้วเนี่ยไม่มีรอยยิ้ม นะครับท่าทางนิ่งๆ เรียบๆเนี่ย มันสื่อได้นะครับในเรื่องของกายภาพเนี่ยนะครับเขาไม่ยิ้มไม่อะไรนั่งเงียบๆเรียบๆแล้วเหมือนกับตั้งใจจะพูด ในลักษณะทางการทูตเขาใช้คำพูด ถ้าตีความจริงๆมันค่อนข้างจะแรงนะฮะค่อนข้างจะแรงคือการปฏิเสธไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขมรเนี่ย ในทางการทูตถือว่าแรง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างผมเนี่ยหรือว่าเป็นอย่างคนทั่วไปเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่า ตัดหางปล่อยเกาะ ไม่ใช่ตัดหางปล่อยวัดเนี่ยถ้าตัดหางปล่อยวัดเนี่ยมันยังหาทางกลับได้แต่ตัดหางปล่อยเกาะเนี่ยคือแม่งทิ้งยาวเลย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทูตเนี่ยเวลาเขาจะออกมาพูดอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีการสอบถามนะครับมีการพูดคุยไปยังรัฐบาลว่า เขาจะพูดอย่างนี้นะก็จะเล่นแบบนี้นะหรือไม่ก็รัฐบาลกลางของฝรั่งเศสอาจจะสั่งการมาว่าให้ทูตได้พิจารณาเรียบเรียง wording ที่จะนำเสนอต่อประชาคมโลกยังไงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการที่ วันนี้ฝรั่งเศสเนี่ยในฐานะเป็นพ่อของเขมรเนี่ย นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ถ้าใครดูเรื่องสามก๊กก็จะเห็นว่า มันมีฉายาของแม่ทัพคนหนึ่งเขาเรียกว่าไอ้ลูกสามพ่อ นะครับ ไอ้ลูกสามพ่อส่วนชื่ออะไรไปคิดกันเอาเองนะครับ นะ เขมรเนี่ยมันก็ลูกสามพ่อเหมือนกันนะฮะพ่อแรกมันเลยก็คือสยาม พ่อที่สองของมันก็คือกษัตริย์ของมันที่สยามนะครับสถาปนาไปให้ พ่อที่สามมันก็คืออะไรฮะ ก็คือฝรั่งเศส นะครับฉะนั้นเขมรเนี่ยมันเป็นไอ้ฉายาไอ้ลูกสามพ่อ นะครับถ้าใครดูวรรณกรรมสามก๊กเนี่ยจะรู้เลยว่านะครับไอ้ลูกสามพ่อเนี่ยคือใครและสุดท้ายเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยไอ้ลูกสามพ่อเนี่ยก็จะตายด้วยตัวเองนะครับสุดท้ายก็ถูกโจโฉเนี่ยนะครับตัดหัวนะครับเสียบประจาน นะ ทีนี้ฝรั่งเศสเนี่ยเขาออกมาพูดเขาไม่ได้พูดเรื่องเดียวนะครับ เขาออกมาย้ำถึงสองเรื่องด้วยกันเป็นการดับซ่าเขมรนะครับว่าหนึ่งเรื่องที่เขาพูดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ สถานการณ์ตามแนวชายแดนนะครับที่ปราสาทตาเมืองถมก็ดีนะครับตรงเกาะกูดก็ดีว่า มันเป็นการตอกย้ำเตือนว่าเขมรแอบ ดอดไปพบฝรั่งเศสทำหนังสือฟ้องฝรั่งเศสว่าถูกประเทศไทยเนี่ยนะครับ หาเรื่องนะครับแล้วภาพวันนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันเต็มไปด้วยเทคโนโลยีเขาก็จะเห็นหมดนะว่าใครแม่งกวนส้นตีนเขมรเป็นชาติเดียวที่ผมไม่นับพวกแม่งเป็นคนเลยนะฮะ ผมไม่นับพวกแม่งเป็นคนเลยคนเขมรเนี่ยผมรังเกียจ 100% เต็มนะแต่ก็จะมีแค่บางคนเท่านั้นที่ผมมองเขาเป็นคนกัมพูชา อย่างเช่นไอ้เขมรที่ไปช่วยตรงตึกสตงเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นคนเป็นมนุษย์เขาเป็นคนมีน้ำใจเขาเป็นคนที่มีมันสมองผมมองว่าเขาเป็นมนุษย์เป็นคนกัมพูชา แต่นะครับไอ้พวกที่เหลือเนี่ย นะผมมองแม่งชีวิตแม่งเหมือนหมาหมดนะครับเพราะทุกวันนี้คนเขมรก็แย่งข้าวหมาแดกไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผมจะมองคนเขมรเหมือนหมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เรื่องของเกาะกูดที่ทางทูตฝรั่งเศสเนี่ยออกมาย้ำว่ามันถึงเวลาแล้วที่มึงจะต้องไปลงนะครับลงนามในสนธิสัญญา UNCLOS ซึ่ง มึงก็ยื่นใบสมัครนะครับ ยื่นใบสมัครเป็นสมาชิกของ UNCLOS แต่มึงก็ตุกติกนะครับตุกติกลีลามึงจะโง่เชื่อนักการเมืองไทยมึงจะโง่เชื่อนักการเมืองของมึงที่อยู่ต่างประเทศว่าเฮ้ยพวกเรามารวมหัวกันนะ <coughs> มันมีข่าวว่านักการเมืองไทยเนี่ย นะครับ ไปสั่งไปสอนมันนะครับให้เล่นเกมนอกระบบให้ตุกติกนะครับจนกระทั่งวันนี้ผมเชื่อว่าฝรั่งเศสเขารู้แล้วล่ะว่าปัญหามันเกิดจากอะไรเขาถึงออกมาพูดไงว่ามันถึงเวลาแล้วเขมรที่มึงเนี่ยนะครับจะต้องไปลงนามในอนุสัญญานะครับหรือสนธิสัญญาที่ UNCLOS เนี่ย นะครับเขาเป็นประเทศที่ใช้บังคับกฎหมายทะเลนะครับแล้วก็เรื่องของไหล่ทวีปวันนี้มึงจะปฏิเสธไม่ได้อีกแล้วครับว่ามึงจะไม่เอาต่อให้มึงจะไม่ฟังฝรั่งเศสมึงจะไม่ไปลงนามนะครับแล้วต่อให้นะครับมึงจะเรียกร้องเรื่องเกาะกูดมึงจะเอาไปศาลโลกผมก็บอกมันมีแต่คุยกับรอยยิ้ม มันทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับยกเว้นนักการเมืองชั่วๆของไทยนะครับบางกลุ่มบางพวกบางคนนะที่มันจะไปสอนมึงและที่มันจะเตรียมฮุบ ไอ้เรื่องทรัพย์สมบัติไอ้ทรัพยากรธรรมชาติตรงเกาะกูดเนี่ยแล้วไปร่วมแบ่งปันกับมึงเห็นได้ข่าว <coughs> อันนี้ผมไม่ยืนยันนะเห็นได้ข่าวว่ามีการไปเปิดปั๊มน้ำมันไปเปิดบริษัทเตรียมค้าน้ำมันรออะไรเงี้ยนะซึ่งเขาบอกว่ามันมีคนไทยอยู่ด้วยอะไรอยู่ด้วยก็ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะร่วมกันขายชาติโกงชาติโกงแผ่นดินหรือเปล่าแต่ในอดีตเนี่ยผมเห็นคนโกงชาติโกงแผ่นดินหนีไปอยู่ต่างประเทศนะครับไปเห็นมาแล้วนะครับแล้วก็นักการเมืองบางคนก็ไปรับสารภาพมาแล้วอะไรเงี้ยว่าโกงชาติจริงขายนะ โกงชาติเนี่ยทุจริตอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้มันมีอยู่จริง ดังนั้นเนี่ยผมก็อยากจะให้นักการเมืองของไทยเนี่ยมองอดีตนะครับนักการเมืองบางคนเนี่ยที่ต้องหนีไปต่างประเทศแล้วก็กลับมาขอพระราชทานอภัยโทษว่าทุจริตต่อหน้าที่ราชการจริงโกงจริงอะไรแบบนี้นะ <coughs> ก็ให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับว่า เวลากลับมาแล้วเนี่ยไอ้คำว่าโกงไอ้คำว่าทุจริตมันติดตัวไปยันตายและที่สำคัญมันติดไปยันตระกูลนะครับทั้งตระกูลน่ะมันจะเสียหายหมดดังนั้นนะครับอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยว่าขอให้สบายใจได้งานนี้ฝรั่งเศสแม่งมันคงละอานะฝรั่งเศสมันคงจะเบื่อมันบอกไอ้เหี้ยแม่งไปยูเนสโก้แม่งก็ไปจดเละเทะไปหมดเลยไอ้เหี้ยสร้างแต่ปัญหาพอไปพูดถึงเรื่องสงกรานต์ก็เป็นไงก็ไปเอาพระเข้าไปสวดเลอะเทอะไปหมดพอมางานเกาะกูดเขาให้ไปทำตามกติกาแม่งก็ไม่ไป นะครับผมประกาศตรงนี้เลยนะครับ ผมมองเขมรไม่ใช่คน ส่วนใครจะโลกสวยจะมองว่ามันเป็นมนุษย์เป็นคนหนึ่งมีลมหายใจอะไรเรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับผมนะครับผมใช้ความคิดเห็นส่วนตัวเอาละครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนรายการเราก็มีช่องทางสนับสนุนรายการให้อยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แปลกๆหน่อยนะคล้ายๆสมเด็จโตโยต้า สวัสดีครับ
C'est un sujet dont on m'a jamais parlé, dont j'ai jamais été approché durant les 4 années bientôt que je suis ici. Non, sur les frontières, c'est un sujet qui ne m'a pas été mentionné par le gouvernement depuis que je suis ici.
ទាក់ទងនឹងព្រំដែនផងដែរគឺជាប្រធានបទមួយដែលខ្ញុំមិនដែលបានឃើញថាខាងរដ្ឋាភិបាលគាត់បានលើកឡើងជាមួយខ្ញុំអំពីព្រំដែននេះទេ
Bien sûr, les cartes sur lesquelles se déroulent les diverses négociations avec les divers pays frontaliers sont souvent des cartes qui sont issues du protectorat.
ហើយផែនទីដែលជាកម្មវត្ថុនៃការចរចាជាមួយប្រទេសជិតខាងនេះគឺជាផែនទីដែលបានមកពីសម័យអាណាព្យាបាល
Je comprends que c'est un sujet très, très important et très sensible.
ហើយខ្ញុំគិតថាគឺជារឿងគឺជាប្រធានបទសំខាន់ហើយទាក់ទាញចំណាប់អារម្មណ៍
Nous pensons en tout cas que c'est des questions qui doivent être réglées par la négociation, la diplomatie entre les pays concernés.
ហើយខ្ញុំគិតថាបញ្ហានេះគឺគួរតែត្រូវដោះស្រាយតាមការចរចារវាងប្រទេសពាក់ព័ន្ធ
Je ne vois pas qu'il y ait un rôle de conciliation possible à jouer par la France. Je ne crois pas qu'on est dans ce cadre-là. Les relations du Cambodge avec les pays voisins sont très nourries, très fortes, et j'espère qu'une solution pourra être trouvée sur les dernières difficultés qui peuvent exister.
ហើយខ្ញុំគិតថាដោយសារប្រទេសកម្ពុជាមានទំនាក់ទំនង ជាច្រើនជាមួយប្រទេសជិតខាងខ្ញុំគិតថាប្រទេសកម្ពុជាអាចដោះស្រាយបញ្ហានេះបានជាមួយប្រទេសជិតខាងដែលមិនចាំបាច់មានតួនាទីរបស់បារាំងនៅក្នុងនោះផង
Et à cet égard, nous encourageons le Cambodge, en tout cas, à ratifier la Convention des Nations Unies sur le droit de la mer, qui en acronyme anglais c'est l'UNCLOS.
ហើយក្នុងន័យផងដែរខ្ញុំសូមលើកទឹកចិត្តកម្ពុជាឲ្យចុះធ្វើសច្ចាប័នទៅលើច្បាប់ស្តីពីសមុទ្រ
C'est un traité que le Cambodge a signé il y a longtemps et nous pensons que sa ratification pourrait apporter au Cambodge une protection supplémentaire qui correspond à notre attachement commun au droit international. C'est un traité très important.
ហើយគឺជាអនុសញ្ញាមួយដែលប្រទេសកម្ពុជាបានចុះហត្ថលេខាតាំងពីយូរមកហើយប៉ុន្តែអត់ទាន់បានធ្វើសច្ចា។